หนูน้อยนี่อยู่ชั้นไหนนี่ฮะ อยู่ชั้นไหนครับเนี่ย ปู่ถ่ายรูปหน่อยเด้อ อืม ใส่บาตรใส่บาตร หันหน้ามามองกล้องให้หน่อยเด้อ อืม ใกล้จะสุดท้ายแล้วนะครับนี่นะครับ ตอนแรกนึกว่าจะหมดแล้วนะครับแต่ว่าญาติโยมก็มาอยู่ทางนี้นะครับ เป็นช่วงสุดท้ายนะครับหนูน้อยนะครับกำลังใส่บาตรนะครับ หันหน้ามามองกล้องให้หน่อยเด้อ ตรงนี้จะรัศมีแรงนะครับญาติโยมนะครับโดนแสงพระอาทิตย์เต็มๆเลยนะครับ แดดแรงเท่าไหร่ก็ขอให้รวยเท่านั้นเด้อ อืม จะย้อนแสงนะครับบริเวณนี้จะย้อนแสงนะครับ เออ หนูน้อยขยับไม่ใกล้นี่มา แม่ลุงตาถ่ายรูปหน่อยมานี่มา อืม
หันหน้ามาลูกหันหน้ามาหันหน้ามา
คนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สามขวบครับ
สามขวบ
เอ้ยสามเดือนสามเดือนลงลง
ชื่ออะไรเนี่ยฮะ ชื่ออะไรแล้วเนี่ย
ปัตเตอร์ครับ
โอ้หนูน้อยนะครับนี่ มองกล้องหน่อยสินี่เนอะมองกล้องหน่อย นะครับตรงนี้จะแดดแรงนะครับ ได้อานิสงส์เต็มๆเลยนะครับแดดพิเศษนะครับ แดดยามเช้านะครับถ้าไม่เลยเก้าโมงถือว่าเป็นแดดที่ดีนะครับ
สามเดือน
นี่นะครับสามขวบแต่เป็นสามเดือนนะครับ
ลง
น่าตกใจจนลืมเลยลืมลูกเจ้าของว่าสามขวบสามเดือนเนาะ
กำลังสามเดือน
โอ้
โอ้คุณหนูหน่อย
จะย้อนแสงพระอาทิตย์นะครับค่อนข้างจะมืดเป็นส่วนมากนะครับบริเวณนี้นะครับ เด้อใครมาทำบุญขอให้ร่ำให้รวยโชคลาภร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเด้อ ส่วนมากจะเป็นสีมืดนะครับบริเวณนี้ มันย้อนแสงพระอาทิตย์นะ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
แม่สูไม่ยดา
โอ้
โอ้ย มันลอยเลยเด้อ
ฮ้อนบ่ล่ะนี่พอดีเนาะ ฮ้อน <laughs> ตรงนี้ไม่มีร่มไม้เลยนะครับเนี่ย ได้รับวิตามินอีเต็มๆนะครับ แต่เสียดายนะครับไม่ได้นับจำนวนของญาติโยมนะครับก็เลย ไม่รู้ว่ามีกี่คนนะครับ นี่แต่ถ่ายรูปอย่างเดียวนะครับ ถ่ายวิดีโอนะครับแบ่งไว้เป็นสามสี่ช่วงแล้วนะครับ อาจารย์มหาไพฑูรย์นะครับขันติสาโลนะครับ กำลังถ่ายรูปลูกศิษย์ลูกหานะครับ ญาติโยมญาติธรรมนะครับ ใกล้ๆบ้านแก้งเหนือนะครับเรืองอุดมเรืองอุดมคำม่วงนะครับ ผู้ให้การอุปถัมภ์ประถากหลักวัดพิโสภารามนะครับ มือกล้องก็กำลังจะชนกันนะครับ แดดแรงนะครับมุมนี้ค่อนข้างจะมืดนะครับเวลาถ่ายภาพออกมานะครับ เด้อ ต้นแถวอยู่ตรงนี้นะครับแต่ปลายแถวคงจะอยู่โน่นนะครับ ศาลาโรงเรียนปริยัติธรรมโน่นนะครับ <laughs> วันนี้ตั้งอกตั้งใจนะครับมาถ่ายวิดีโอนะครับภาพพระเดชพระคุณหลวงตา พระครูภาวนากิจจาธรนะครับหลวงพ่อเจ้าวาดวัดบ้านเก่าบ่อนะครับออกลำพิตบาทจากญาติโยมนะครับ แล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระภาวนาสุตตาภิรัตน์นะครับเจ้าคุณชอบนะครับ ซึ่งเป็นผู้รับมรดกธรรม นะครับดูแลวัดวาพระศาสนานะครับตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิชโสภารามนะครับมอบหน้าที่ให้นะครับ บุญบารมีนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่นะครับเลือก ด้วย หลวงพ่อใหญ่เองนะครับเป็น ให้ทำหน้าที่นะครับดูแลทั้งฝ่ายปฏิบัติทั้งฝ่ายปริยัตินะครับทั้งคันธธุระและวิปัสสนาธุระนะครับสอนลูกศิษย์ลูกหา ตลอดถึงญาติโยมนะครับ ทำหน้าที่ต่อนะครับ เด้อ ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ
ยังบ่ดีแล้วก็ปีเนาะ
เสียดายไม่ได้เอา ไม้กันสั่นมานะครับก็เลย ต้องใช้มือจับเอานะครับ โอ้นะครับ แม่ขาวแม่ชีจากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับเนี่ย เกือบจำหน้ากันไม่ได้เลยนะครับโดนแสงแดดเยอะนะครับ บุเมียนครับทั้งอื่นกับน้ำมิตรลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิษนะครับ ทั้งวัดบ้านเก่าบ่อทั้งวัดพิษโสภารามนะครับ ทั้ง วัดป่าธรรมวิเวกนะครับตามที่เห็นนะครับ อันแดดมันส่องตามัน <laughs> เลี้ยวไปมัน <laughs> มั่วไปหมดแล้วล่ะมัน ได้บุญพิเศษนะครับแสงแดดจะแรงกว่าที่อื่นนะครับผู้อยู่มุมนี้นะครับ โอ้ใกล้จะสุดสายแล้วนะครับ
เนาะตอนตอนนี้จะผู้มีเป็นแม่มันปฏิบัติธรรมอยู่เพิ่นแล้ว เป็นแม่ตาเป็นผู้จับ ผู้เป็นมือเป็นผู้จัดการ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวผมใส่แล้วย่างมันนี่ละ